เฮ้ยอย่าไป
ว่าไงครับมังกร เรามานอนพี่ โอ้ คุยเก่งแล้วยัง ว่าไง มามาขอมือหน่อยมาพลิกหน่อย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 อ๋อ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 แม่เริ่มรู้แล้วอ่ะเอียงมาเอียงมาเอียงมาเอียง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 ขอขาหน่อยขอขาหน่อยโอ้ไอ้นาน แม่ช่วยหน่อยสิแม่ช่วยพลิกหน่อยดิเริ่มอยากจะพลิกแล้วเอาพลิกไปทางนู้นหน่อย เดี๋ยวให้แม่ช่วย
ก่อนมาทางนี้แล้ว
ช่วยหน่อยช่วยอ่ะมามามา
เดี๋ยว หนึ่งสองสาม
เอาขาขาขาเออ
เร็วเร็วเร็วขาไปด้วยขาไปด้วยขาไปด้วย
เออเริ่มรู้เออยกแขนเขาหน่อยแต่แขนก็ยังติดเองไม่ได้เอาแขนไปเออ
เออ เอาค่ะเอาค่ะขาขึ้นลงขาขึ้นอ่าหน้ึ่ง
ระวัง โอ
สอง
หันมานี่หันมานี่เป็นไงบ้างครับ
สาม สี่
ทดสอบความรู้สึกหน่อยเป็นไงบ้าง
ห้า
เป็นไงบ้างมังกร
หก เจ็ด
เป็นไงบ้างครับในการพลิกตัว ในการพลิกตัวครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้าง
แปด เก้า
พอพอพอพลิกคืนพลิกคืนเหนื่อยแล้วโอ้หัวยกที่สูงแล้ว
สิบ เย้ โอ้ยอ่ะพอแล้วลูกพอแล้วอ่า
พอพอพอเอาคืนก่อนเดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวเหนื่อยโอ้
ปึ้ม
ไหนเป็นไงบ้างในการพลิกตัวครั้งนี้
เหนื่อยครับบอกดิเหนื่อยครั
โอ้ ร้องไห้เลยเหรอ
บโอ้เหนื่อยครับ
ร้องไห้เลยพลิกตัวร้องไห้เลย
อ่าพอแล้วพอแล้วพอแล้วเนาะ
เออ พอยังไหนคุยหน่อยสิพลิกตัวเป็นไงบ้างครับร้องไห้เลย ฮะร้องไห้เลย
สนุกดีครับบอกสิสนุกดีคร
สนุกัไหม
บ
เออ
อืมสนุก
สนุกเอามือไปเกี่ยวนี่มือเกี่ยวจมูกตรงนี้เป็นรอยสนุกไหมครับ สนุกไหม
สนุกไหมครับ
อ่าขายกขายกขายกเออเออนั่นน่ะนั่นแหละเออเออเอออืม
อืม
โอ
อ่า
้ ติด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  ชูคอสูงแล้วใช่ไหมเออ
เออเก่งจังเลย ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วจับแม่จับพลิกไปหน่อย
แม่จะพลิกให้หน่อย
เออ
อ่า
พักก่อนพักก่อน มังกร มังกรนี่หันมาทางนี้หน่อยลูกหันมาทางนี้หน่อย เป็นไงเหนื่อยยัง เหนื่อยยัง อ่าเหนื่อยยัง อ่าเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว